สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อไก่บ้านนา มื้อนี้ก็เข้ามาอยู่ใน ป่าบ่ไกลจากบ้านทุกคน มาหาอยู่หากินมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ พวกเฮามาหลายคนนะ พาเด็กน้อยมาเล่นทุกคน มาเล่นน้ำอยู่ในทรายห้วยนี่แหละก็เลยมาหาของกินไปเลย นะ นี่ก็มาก็มีเบาเก้า มาหาเล่นมานี่ อะไร ได้ไล่บ่
ไอ้ปลาตัวนึง
ได้ปลาตัวหนึ่งเห็นอะไรเอาคิดเบ็ด
เออ
ตัวใหญ่ดิ
ปลาคอ
เออได้ปลาคอ อ่ะวันนี้เขาถือเบ็ดขิดมาพร้อมนะเดี๋ยวก็ หาหน่อไม้พร้อมมาเนี่ย
หน่อไม้ก็ตำช่างเพิ่งละ
ฮะ
ตำช่างเพิ่ง
หางเพิงมีหางเพิงดิ อยู่ใช่หางเพิงนะ ใหญ่บ่
อันใหญ่เลย
โอ้ เออ เอา นี่ก็เจอห้างเพิงนะแต่ว่าเบิง เดี๋ยวจะหน่อยยังสิไปเบิงถ้าเกิดห้างใหญ่ ยังบ่ทันใดนะมันใช้ปลาน่ะ
เนาะเอาคู่ก็ได้ ผัดเบ็ดลุ้น
เอออุ้ย โอ้ถืออยู่ได้ โอ้
ลุ้นคันเบ็ดลุ้นเดี๋ยวนี้
บ่ เออ แน่ไปคิดอีก
คิดแต่ตา
ไปคิดอีกไปคิดอีกถือว่าเป็นลางดีเลยทุกคนนะกับ เฮาหากะมาแล้วก็ตั้งแคมป์ตั้งหยังเรียบร้อยแล้วก็ ซุมเล็กน้อยนี่ไปหารออัน หาขิดเบ็ดเพราะว่าเฮาถือเบ็ดขิดมาอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวบัดนี้ เฮาสิเลาะไปย่ำมองพร้อมทุกคนเพราะว่ามองเฮาใส่ไปอยู่หลุมนะ โอ้ โอ้ เอา นี่ก็มาหายำมองทุกคนนะเพราะว่าใส่มองปะไป แต่ว่าเบ็ดก็ ปะแบบนี้แหละ โอ้มองเลย จะเป็นอะไรมันนี่ทรายเลย โอ้นี่ โอ้ถึกละ มันละตัวหนึ่ง นะ
ไม่ถึงว่า
เออเอาไปถือกันสายมาเอาเครือเอาเครือ เอาเครือ เออฉีกเอาเครือแล้วก็เสียบเอา
มันคือเราเวทยันนี่ เวท
โอ้ยโอ้ย หลุดซ้ำ อ้าว
ป้องป้องอะไร ตีมือ
บอกให้เผาบอลกับเผาได้
ยาน
เออย่านวะ
เหม็นได้ปลาน้อง
อ่ะ วันนี้มาอยู่นี่ละ ได้ปลามองเขาปลดมาละ แล้วละ
อะไรนี่ อูคันไทย ไม่ยังสูง ไม่สูง
ที่เราก็คือก็ เป็นเฮม
เฮ้ยช่วยนี่คุณตกน้ำ เฮ้ยที่แบบผมดิ้งอาหารนี่ผมดิ้ง หมอ ขอว่าไปบุกเบิกแล้วผม
เมื่อนี้เฮามานะ ของที่ว่าสิได้กลับนี่สิได้ถือกลับบ้านก็น่าสิเป็นอันหน่อไม้นั่นแหละทุกคน <laughs> เพราะหน่อไม้นี่หาง่ายเนี่ยนะ
ยิ่งแต่ก็
ไปหาพิงไพ่อยู่นะมา
ไม่จะเชียมถูกทุกนิด ยังกระดุม
และส้มปลา แซ่บบ่
บ่อัน
ผมมาแล้วทีเดียว
เมื่อวานนี่กินมาเด้
เออ
กินมา
เออ
แล้วอันมื้ออื่นนะสิเฮ็ดอะไร สิเอาสิมาลงวัด
เออ
<laughs>
ลงก็อยากคู่วัด
เออ มื้ออื่นบุญมื้ออื่นบุญแล้วสิเอาสิมาไปให้ยาคู่กิน
เออชอบว่าคือโหเลยนะ
บาปเลย <laughs> ไหนกี่ปลากินล่ะ
สองปลาเล็กเล็กเล็กง่ายๆนี่ เอาโก้ขี้เจ้าแม่มันยังแซ่บเลย
เออ เออเฝ้ากว่ากี่เท่านะแสบได้
เต็มเต็มเต็มพัดลมไฟโอ้บักโอ้ใส่ได้เออแซ่บมันติโอ้ยอ๋อ คุณเคยกินแล้วปลาลุ่นไฟ อะไรบ่
เอาเดี๋ยวน้องเราตุนเนี่ย
ปลาล้นไผ่แล้วแสบเนาะ
น่ะ ไม่มาถึงหล่นใช่ไหมบอยติงท่าจีมจริงปิงอยู่แบบ
เนี่ยอันแสดงว่าตัวนี้บ่กลัวขี้เท่านี่บ่ได้กินได้เนาะ
เออ
อันนี้กินผู้เดียว
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ก็
ได้แล้วไม่ได้โกขี้เราเลยนี่
เออ
ไม่คิดเดียว
โอ้ก่อนมันก็อยู่กับน้ำ
อืม
แล้วก็น้ำแรง ตัก
นี่พี่เด้อซุกลานติงเอาตำลัก
เอ้า
โอ้ฮอนฮอนฮอน
นะชุกเลย
ช่วยได้หรอ
โอ้มอมบับมึงดู
โอ้ย โอ้ยมีแต่ขี้เท้าทั้งหมดของเรา
เนี่ย
หมอพลัง
กินแล้วนี่แซ่บนะ
โยแสบอันนี้มันมีเกลือเอาขี้ดินนะไอ้เกลือ
ท่าน เอา กล้วยขี้เถ้าในแซ่บ
ฮ้อน
แจ่มเลย
โอ้ย
ไหนได้ทางนี้ผัดยังบ่ทันสุกกะ
แซ่บเลย แซ่บป่ะ
แจ่ม
ฮอนเลยฮอนเลยโอ้
ทำหมูนี่ทำ
อ่ะ นี่แหละกินปลานี่แหละทุกคนนะ มากะมันได้บ่หลายก็เลยปิ้งกิน
จะกินปลาที่มือ
โอ้โห
ไงบอกไง
อืม เออ
เจ้าของทางเลยนะ
มากาเพชรผู้เดียวปลาดุ้ง
อ่ะเนาะ
เดนี้กินเลย
นี่กินก็ได้
อืม เป็นอะไร
แซ่บแซ่บ
ที่แรกว่าสิมาอัน หาอัน ใส่ ตบเบ็ดตบหยังนั่นแหละคันมันได้ ก็สิแม่นเอากลับเมื่อ แต่นี่ได้สองโต แล้วก็กับปลาหน่อยๆถึงมอง
ปลาลูกมองปะ
อืม
ปลาห้องดื้อเบ็ดปะ
อืม
เนาะ
เบ็ดลุ้น นะ
ปลาหน่อย มึงดูปลาหน่อยทางหลังนะ โอ้ลายขนาดเลย
ได้แล้ว
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลย
นี่ชี้มา เอา
เนาะ
แล้วคนหลังหัวมันกับปานนั้น
ล้างกิน
ซื้อไหนชิ้น
ยังมันนี่เจอห้างเพิงนะ ดำๆอยู่
มันแม่คือกันเด้อ
มาใช่
หาหน่อย
ได้ลายบ่โอ้ลายเลย อ๋อโถ่ สมพ่อรอหาจังบ่เห็นเอาหมดล่ะ <laughs>
ติดตะพอด
เออเห็นแต่พอร์ตมันเห็นแต่พอร์ตเขาเอา นี่ก็ ไปหาหน่อไม้อีกอะ บ่ค่อยได้ทุกคน เพราะว่าคนหาหลายขนาดเลยอันเข้าไปเฮ็ดหน่อไม้ทุ่งน่ะนะ ดองไว้นะ เพื่อไว้กินยามมันพวกยามแล้งยามหยังยามที่บ่มีหน่อไม้นะเขาก็ใส่หน่อไม้ทุ่งกิน คือไปบางใดก็เจอป่านั่นแหละเจอป่าเฮานะ พอดีเพิ่นหาหน่อไม้อยู่ก็ได้อยู่ หลายเติบได้ทุกคน ส่วนหลายตามบ้านเฮานี่ เพิ่นสิหาไว้แล้วก็ นี่ก็ถือว่านอที่ลงเรือแล้วนี่ที่เขาบ่เห็น <laughs> จังได๋งามนั่นนี่ นี่ก็ได้เฮาใบอันนี้ใบ แล้วก็จัง สิเอามือ เอามือแกงนะทุกคนเอามาแกงก็ได้ ได้ยังไง
ไม่ได้ไปเลย
บ่ได้ป้าบ่ได้ซ้ำ เออ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็ เดี๋ยวพวกเฮาก็สิได้พากันเดินทางกลับแหละทุกคนนะนี่ก็เริ่มจะค่ำเลยมื้อนี้ถือว่ามาเล่นมาเที่ยวนั่นแหละมาก็มาหาของอยู่ของกินเลยได้แต่หน่อไม้ทุกคนได้ก็บ่หลายปานใด และบัดนี้พวกเฮาก็สิได้พากันเดินทางกลับนะ เอาเดี๋ยวจังได๋คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาก็เบ็ดเอาเบ็ดเลย
เบ็ดติงเลย
ฮะ
เบ็ดโผเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เอาเด้อผ่านนี้
พัดมาเพาะเพาะ เบ็ดกระปุก